ดวงดีทำนายฝัน ฝันเห็นฝูงช้าง ฝันเห็นฝูงช้าง หรือฝันเห็นโขลงช้าง ทำนายว่า คุณจะได้รับความสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ ฝันเห็นช้าง แปลว่าคุณจะได้รับโชคลาภจากผู้ใหญ่ภายในเร็ววัน ถ้าฝันว่าขี่ช้าง หรือได้ลูบคลำตัวช้าง คุณจะได้รับข่าวดีจากทางไกล หรือจากการเดินทาง ฝันเห็นว่าตกช้าง หรือขี่ช้างตกมันอาละวาด ทำนายว่า คุณจะได้รับเคราะห์ หรือการปองร้ายจากศัตรูที่เหนือกว่า ฝันเห็นฝูงช้าง ดวงความรัก ทำนายว่า คนที่มีคู่แล้ว ช่วงนี้จะมีปากเสียงกันบ่อย ไม่เข้าใจกัน ถ้ายังไม่รู้จักให้อภัย ความรักของคุณมักจะมาในรูปแบบความเห็นใจซะมากกว่า แต่คุณก็ควรดูด้วยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นความรักหรือความสงสารกันแน่ ฝันเห็นฝูงช้าง ดวงการเงิน การงาน ทำนายว่า ในช่วงนี้จะเกิดเรื่องติดๆขัดๆจากผู้ร่วมงาน โดยเฉพาะคนที่ต้องทำงานกับพี่น้อง หรือเครือญาติ ระวังจะเกิดความผิดพลาดจากน้ำมือของคุณ เพราะไปหลงเชื่อคนผิด ในเรื่องของการงาน อาจมีออกนอกลู่นอกทางบ้าง ขาดความเอาใจใส่เท่าที่ควร คุณต้องมีสติ สมาธิ และอดทนสู้กว่าปกติ อย่างไรก็ตาม คำทำนายก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมชีวิตเรา แต่เราควรเลือกปฏิบัติสิ่งที่ดีควบคู่กันไป จึงจะส่งเสริมกันให้เจริญเกิดผลมากขึ้น สุดท้ายแล้วก็ขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆ มีดวงที่ดีและโชคดีกันทุกคนค่ะ